สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเรื่องการใช้เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์กระปุกนะฮะ จะเป็นท่านที่ขับรถ เกียร์ออโต้ไปแล้ว หรือบางท่านอาจจะยังไม่เคยใช้รถเลย มือใหม่ที่จะอยากจะใช้รถเกียร์ธรรมดาเป็น เรามีคำแนะนำเบื้องต้น ไปดูเลยครับ การปรับที่นั่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ เกียร์กระปุกหรือเกียร์ธรรมดาเนี่ย เพราะว่าถ้าระยะห่างเกินไป ตำแหน่ง การนั่ง บังคับพวงมาลัย ลำบาก การเหยียบคลัตช์ การใช้เบรก การใช้คันเร่ง จะไม่คล่องตัวหรือจะทำให้เมื่อยนะฮะ ฉะนั้น ปรับตำแหน่งที่นั่งให้มันเหมาะสมกับสรีระของผู้ขับ ข้อมือวางอยู่ตำแหน่งข้างบนนี้ แสดงว่าเป็นระยะการนั่งที่ พอดีนะ เวลาวางเท้า ขาด้านซ้าย ไม่ตึง หรือ ไม่งอจนเกินไป นะฮะ นี่เป็นตำแหน่งที่พอดี เรียนรู้เรื่องเกียร์ คันนี้มีห้าเกียร์ การที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้เราต้อง เท้าด้านซ้ายขาด้านซ้ายเหยียบคลัตช์ไปก่อน นะ แล้วมาปรับเป็นเกียร์หนึ่งนะ แล้วก็ดันขึ้น นะแต่ลักษณะการจับ จะไม่จะไม่เป็นอย่างนี้นะท่านต้องอจับให้กระชับนิดนึงแต่ผมจะทำให้เห็นว่า ตำแหน่งเกียร์อยู่ยังไงเวลา ผ่านไปเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะ ปรับมาเกียร์ว่าง แตะเบาๆมันจะเด้งมาตรงกลางอยู่ตำแหน่งเดิมตรงกลางนะ เช็คว่าเกียร์ว่างไหม ดันไปด้านซ้ายที ขวาที ดันได้ตลอดแสดงว่า เกียร์ของเราเป็นตำแหน่งเกียร์ว่างนะ ไปเกียร์สอง ดันมาด้านซ้าย เอาลง ตามตำแหน่ง เกียร์ของเขาที่อยู่ด้านล่างนะ ถ้าจะให้เป็นเกียร์ว่าง ดันขึ้นนะเกียร์มันจะ ตกมาอยู่ตรงกลาง นะ เกียร์สาม เกียร์สามมันจะเข้าง่ายหน่อยเพราะมันอยู่ตรงกลางอยู่แล้วดันขึ้นไปตรงๆอ่านี่นะ ดันขึ้นไป ตรงๆอ่าเปลี่ยนเป็นเกียร์สี่ แน่นอนสี่กับสามตรงกัน ดันลงมาให้สุดจนถึงข้างล่าง ผ่านมาตรงๆอ่ะ เกียร์ห้าล่ะ พักไปตรงกลางนิดนึงต้องออกแรงมากนะการเปลี่ยนเกียร์ไม่ต้องออกแรงมาก ดันมาด้านขวาแล้วก็ดันขึ้นไป นะฮะ นี่เป็นเกียร์ห้าอยู่ตำแหน่ง ขวาแล้วก็ดันขึ้นสุด เสร็จแล้วจะเป็นเกียร์บ้างล่ะ ดันมาตรงกลาง เกียร์มันจะตกมันจะตรง ตำแหน่งตรงกลางของมันนะฮะ เรียนรู้เกียร์ถอย ดันไปด้านขวาแล้วก็เอาลงนะฮะในตำแหน่งเกียร์ของเขา ขวาแล้วก็ลงเข้าหาตัวนะฮะ นี่คือลักษณะของเกียร์ที่มี รถที่เขามีห้าเกียร์นะ แต่ถ้าคันไหนมีหกเกียร์ เกียร์ถอยตรงนี้เขาจะ มาแทนเกียร์หนึ่งนะฮะท่านต้องไปเรียนรู้ไปดูลักษณะการ ดูว่าตำแหน่งเกียร์เขาอยู่ตรงไหนแล้วก็ เปลี่ยนไปตำแหน่งตามเลขที่เขาบอกนะฮะ มาเรียนรู้เรื่องคลัตช์ คลัตช์จะทำหน้าที่ ตัดและต่อระบบส่งกำลัง ถ้าเราเหยียบคลัตช์ แผ่นคลัตช์ จะแยกออกจากกันนะ ระบบ ส่งต่อกำลัง จะไม่มี นะนั่นคือเราการเหยียบคลัตช์เข้าไป เราจะสามารถสตาร์ทรถได้ เปลี่ยนเกียร์ได้ แล้วก็ จะหยุดรถ โดยที่ไม่ให้มันดับนะนั่นคือการเหยียบคลัตช์ ทีนี้การยกคลัตช์ขึ้นมาล่ะพอเรายกคลัตช์ขึ้นมา ระบบส่งกำลัง จะต่อกัน นะจะทำให้รถเราเคลื่อนไป ต่อได้ แนะนำมือใหม่นะฮะสำหรับ คนที่ยังไม่เคยใช้รถ มาก่อน ยังไม่เคยขับออโต้มาก่อน จับเกียร์กระปุกหรือเกียร์ธรรมดาครั้งแรกเลย ฝึกควบคุมรถในทางตรงก่อนโดยการเลี้ยงคลัตช์นี่แหละ เคลื่อนตัวไปช้าๆโดยที่เราไม่ต้องยกคลัตช์สูง ควบคุมรถยังไงให้เลี้ยงคลัตช์ ให้กดคลัตช์ลงได้ต่ำที่สุดแต่รถยังเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอยู่ อย่างช้าๆอย่างช้าๆ และสม่ำเสมอนะฮะ และจะฝึกหยุดรถยังไงในขณะที่เคลื่อนช้าแล้วต้องการที่จะหยุด หยุดยังไงให้มันนุ่มนวลก็คือคลัตช์ลงแล้วก็เบรกตาม เบาๆฝึกไปบ่อยๆหลายๆครั้งเราจะจับ จังหวะของคลัตช์ได้ว่าสูงต่ำแล้วรถเคลื่อนเร็วช้าขนาดไหน เราจะจะ จับจังหวะของเบรกว่าเท้าเราหนักเบาขนาดไหนเวลาจะหยุดยังไงให้มันนุ่มนวล นะฮะ อ่ะแล้วลองดูกันนะ ยกคลัตช์ขึ้นนะไม่ต้องยกสุดนะนิดนึงให้รถเคลื่อนตัวไป อย่างช้าๆมันเร็ว คลัตช์ลง ให้มันเดินด้วยความเร็วสม่ำเสมอแบบช้าๆช้าๆเราจะควบคุมมันได้อย่าง นุ่มนวลนะ ต้องการจะหยุด คลัตช์ลงไปก่อน เบรกตาม อย่างเบาๆนะฮะ เคลื่อนไปข้างหน้า อย่างต่อเนื่อง เบรกขึ้น คลัตช์ตามยกขึ้นมานะไม่ต้องยกเร็วนะ นะถ้ารถเร็วไป คลัตช์ลง ระดับหนึ่ง ดูความเร็วของเขา ต้องการจะหยุด คลัตช์ลง เบรกตามอย่างนุ่มนวลนะ มือใหม่ฝึกเคลื่อนรถไปข้างหน้าแล้วก็หยุดโดยการ เหยียบคลัตช์ เปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่ง ซ้ายขึ้นข้างบน เท้าด้านข้างด้านซ้ายค่อยๆยกขึ้นมา ขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ค่อยๆให้รถเคลื่อนตัวไปข้างหน้า อย่างช้าๆอย่างช้าๆ โดยที่ เรายังเหยียบคลัตช์ไว้ระดับหนึ่งก็คือไม่ยกสูง จนหมดนะ ดูที่ความเร็วของรถเราต้องการให้รถช้าเราต้องก็เหยียบคลัตช์ลง เราต้องการจะหยุด เหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกตาม ต้องการเคลื่อนไปข้างหน้า ยกเท้าออกจากเบรก แล้วก็ยกคลัตช์ขึ้นเพื่อให้รถเคลื่อนไปข้างหน้า อย่างช้าๆอย่างช้าๆ ต้องการจะหยุด คลัตช์เหยียบลงให้สุดแล้วก็เบรกตาม นะฮะ ส่วนการถอยก็ใช้เทคนิคเดียวกันแค่เราเปลี่ยน เป็นเกียร์ถอย ยกคลัตช์ขึ้น รถก็จะเคลื่อนตัว เราต้องการจะหยุด กดคลัตช์ลง เบรกตามอย่างนุ่มนวลในตำแหน่งที่เราต้องการจะหยุด จะไป ปล่อยเบรก ยกคลัตช์ขึ้นอย่าง เบาๆ ถ้ารู้สึกว่าเร็วเอาคลัตช์ลงนิดนึง ต้องการจะหยุด คลัตช์ลงให้สุดก่อน แล้วก็เบรกตาม อย่างนุ่มนวลในตำแหน่งที่เราต้องการจะหยุด ส่วนการเคลื่อนรถไปข้างหน้า ในลักษณะที่เราต้องควบคุมรถให้ระดับความเร็วมันคงที่
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah.
แล้วต้องผ่าน ลักษณะ มุมเลี้ยว
You gotta work, never tell, keep your head down.